จั่งใดก็สิบอกนะ คือบังแท้ ติดบ่ถืกหม่อง จะเอาไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ย รถก็ปรับไม่ได้ที่ มีคนเอาไปใช้ ต้องปรับใหม่หมดเลย เบาะเบอะ บ่พอดีเลย จั่งใดเนาะ ถ้ารถเปลี่ยนมือยามใดเป็นจั่งซั้นรถ กว่าจะเข้าที่เข้าทาง มีรถมา สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งหกท่านนะคะ วันนี้ได้ที่ตั้งโทรศัพท์ใหม่ในรถนะคะ สิเอียงๆ จักสิตกบ่ตกเด้อโทรศัพท์มื้อนี้ โอ้ย ตอนสิออกจากบ้านคือคร้านแฮงแท้ <coughs> ออกมาแล้วก็มันมันดอก บ่อยู่บ่เซา บ่ได้พักบ่ได้นั่ง แต่ตอนจะออก ตอนจะตื่น ตอนจะลุกเนี่ย เฮ้ย ทรมานขนาดเลย เที่ยง 14 นาทีแล้ว จริงวันนี้ก็เปิด 9 โมง คือสิบ่รวยนำบ้านนำเมืองเขาดอก ชีวิตนี่ ไม่ได้ขยันขนาดนั้น แล้วก็ในภาพฝัน ภาพฝันในความหวังในจุดมุ่งหมายนี่ ไม่เคยมีเลยนะ ที่จะมีเงินแบบ ที่จะเคยคิดว่า ไม่เคยมีสักครั้งเลยที่จะคิดว่ามีเงิน 100 ล้าน จะมีเงิน 1,000 ล้านนี่ บ่เคยคิดเลยในสมองนี่ พยายามอยากให้เจ้าของคิดก็ยังบ่คิด เวลาอธิษฐานทีไรก็ไม่เคยอธิษฐานว่าให้มีเงินแบบอย่างนั้น ไม่ได้ไม่ว่า เวลาอธิษฐานก็จะอธิษฐานว่า สาธุ ขอให้ผู้ข้ามีเงินใช้หนี้ใช้สิน <laughs> คืออธิษฐานแค่ปลดหนี้แค่นั้นเอง ไม่ให้มีหนี้มีสินจบ บ่ได้อธิษฐานว่าให้ร่ำรวย 100 ล้าน 1,000 ล้าน 10 ล้านอิหยังจั่งซี้ บ่ว่าจักเทื่อนี่ แล้วก็บ่เคยคิดเลย บ่ ในสมองบ่เคยฝัน บ่เคย มันเลยบ่เฮ็ดตามฝันไง ไม่ได้ตั้งเป้าไว้ว่าชีวิตต้องมีเงินเท่านั้นเท่านี้เนี่ย ตั้งแต่เกิดมาจนเดี๋ยวนี้บ่เคยตั้งเป้าว่าสิมีเงิน 100 ล้านอิหยังคือเขาเนาะ แต่แม่นเฮาตั้งเป้าจั่งซั้นเนาะ อาจสิขยันขึ้นก็ได้ <coughs> แต่ว่ามันเป็นไปบ่ได้ <laughs> มันเป็นไปบ่ได้ <coughs> บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกหว่า เพียงแต่คิดว่าอยากหมดหนี้หมดสิน คือการตั้งจุดมุ่งหมายในชีวิต การตั้งเป้าหมายที่เราจะต้องเดินไป เป็นไกด์ไลน์ของชีวิตของเราเนี่ย มันก็ต้องดูพื้นฐานของตัวเองด้วยเนาะ พื้นฐานความเป็นจริง แต่ถ้าใครฉีกกฎฉีกพื้นฐานเนี่ยก็สามารถเป็นไปได้นะ มีหลายคนที่รวยด้วย รวยโดยที่พื้นฐาน พื้นฐานอะไรนะเขาเรียก มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย เขาก็เป็นไปได้นะ มีหลายคน ไม่ใช่เรื่องดวงเรื่องโชคลาภนะ แต่เรื่องการทำงานการมุ่งมั่นนี่แหละ เหมือนกับเคยอ่านประวัติฮิตเลอร์มานะ นิดนึงจำได้นิดนึงว่าฮิตเลอร์เนี่ยฮิตเลอร์ เป็นผู้นำเยอรมันเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่ดังระดับโลกนะ ประวัติเขาอะไรนะเป็นนายสิบมาก่อนนะไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอไม่ใช่ลูกคนรวย แต่ในที่สุดก็ไต่เต้ามาจน เป็นผู้นำ ที่ยิ่งใหญ่ <laughs> อันนั้น คือบางคนก็ไม่จำเป็นต้องมีแบบ เป็นฐานชีวิตที่ เพียบพร้อมมาก่อนเลย คือผ้าเคยขับซาแท้ ขับสีแดงคือภาษาแท้ แซงกันนะ หาโพด ปรับเบาะปรับกระจกยังไม่ชิน คืนนี้ มีคนเอารถไปเติมน้ำมันให้นะ ปรับไม่เคยนั่น ปรับวัฒนาไปไหนมาเนี่ย ปี เออ จนนี้ ไปขับขี่ก็จะให้เขาขับไป เอารถลูกชายเลย รถลูกชายมันจะดูแก่ไงมัน Honda Accord ดูเป็นผู้ใหญ่ เด็กวัยรุ่นเขาก็ไม่ชอบ คนเราเนี่ย จะประสบความสำเร็จ หรือไม่สำเร็จเนี่ย ขึ้นอยู่กับการตั้งเป้าหมาย 80% นะ เป็น 80% นะอีก 20% เนี่ยให้เป็นเรื่องดวงเรื่องอะไรไปซะ เรื่องดวงเรื่ององค์ประกอบอย่างอื่นเนาะ แต่ 80% นี่คือสิ่งที่เราตั้งจุดมุ่งหมาย เอาไว้ปลายทางฝันของเราเช่น อย่างคุณครูสมัยเด็กๆนะ ตอนเด็กๆนะ ตั้งเป้าหมายว่าฉันจะต้องเป็นครูเป็นคนนั่นอยากเป็นครูมาแต่จำความได้เลยเนี่ย เป็นของเงินหน่อยไม่ได้เล่นเป็นครู สมัยแต่กี้ เล่นเป็นครูกับแม่ค้ามีสองอาชีพที่เล่นเป็นนะเอาใบไม้มาหั่นซอยเล็กๆทำเป็นผัดหมี่ขายเพื่อนเนาะ สมัยก่อนนะไปเล่นของเงินน้อย อยู่ป.1 ป.2 ป.3เนี่ยเล่นแต่ของเงินน้อยเป็นแม่ค้าเด้ เอาใบไม้มาหั่นเอาเก็บ ไอ้ผลไม้ป่า เก็บบักกอก เก็บอันนั้นอันนี้มาทำท่าขาย ม่วนว่าซั่นแต่ละมื้อนี่ ไปโรงเรียนประถมเนาะ ไปเล่นอยู่ในป่า เล่นขายของ แล้วพอครูตีระฆังแล้วก็จะบอกว่า มื้ออื่นเฮามาเล่นอีกเนาะ บอกเพื่อน ม่วนหลายเป็นแม่ค้าเนี่ย กับอีกอันหนึ่งก็คือเล่นเป็นครูนะคะ เล่นสองอาชีพเนี่ยในชีวิตเนี่ย ก็คือแสดงว่าเป็นคนที่ใฝ่ฝันอยากเป็นครู แล้วก็อยากเป็นแม่ค้านะคะ ตั้งจุดมุ่งหมายในชีวิตไว้ ก็แต่ว่าก็เรียนหนังสือก็อยากเป็นแต่ครูเด้ คนที่อยากเป็นครูก็ได้เป็นครูอีหลี เพราะว่าเฮาอยากเป็นนะ ตั้งเป้าหมายไว้ อยากเป็นครู พออยู่ประมาณ ป.3 ป.4 นี่จำได้ว่าชวนเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะ ชวนเด็กๆ แถวบ้าน เด็กน้อยนำบ้านนั่นน่ะ มาเบิด เอิ้นมาล่อเอาขนม พ่อเป็นกำนันเนาะ พ่อก็จะมีแบบกาแฟ มีโอวัลติน มีอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ชงให้เพื่อนหรอก เราก็แอบเอาโอวัลตินที่ยังไม่ได้ชงนะ ไปแจกเพื่อน แจกเพื่อน เอาน้ำตาลไปแจกเด้ สมัยตะกี้หายากแต่เด้น้ำตาลทรายน่ะ ตาลทรายไปแจกเด็กน้อย มา มา มาเล่นเฮือนเอื้อย มาเล่นเฮือนเอื้อย เอาโอวัลตินไปแจกเขา ให้เขาเลียกินที่ฝ่ามือนะ เอาใส่มือเขา ใส่ฝ่ามือเขา แจกให้เขาเลียกิน โอ้ย พ่อก็ชอบซื้อ พ่อก็กินโอวัลตินนะ เราก็แอบไปแจก พอพ่อมาพ่อก็บ่นว่า อ้าว โอวัลตินกูคือหมดไวแท้ <laughs> ทีนี้หลอกเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะ จะชอบหลอกเพื่อนมาเล่นที่บ้าน แล้วก็จะมาสอน เอาเพื่อนมาเป็นนักเรียน ให้เพื่อนเขานั่ง นั่ง แล้วพ่อก็จะซื้อกระดานให้ กระดานเล็ก กระดานเขียวนี่แหละ กระดานชนวน บ่แม่นกระดาน เขาเอิ้นกระดานดำเนาะ แต่มันสีเขียว พ่อก็ซื้อให้อันนึงอันเล็กๆ แล้วก็ชอล์กด้วย ก็จะเรียกคนมาแล้วก็มาสอน อ่านตาม อ่านตามพี่อ้าย ให้เขาอ่านตามเด้ กอไก่ ขอไข่ พาเขาอ่าน แสดงบทบาทสมมุติเป็นครูแต่น้อยๆ พุ้นนะ มักหลาย มักเป็นครูนะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะ เป็นคนที่ตั้งใจเรียนตอนอยู่ประถม ตั้งแต่ ป.1 จนถึง ป.6 นะ ก็ได้ที่ 1 ตลอดนะ คนที่ชอบเรียนหนังสือ คนที่บ่มักขาดโรงเรียนเด้ ก็จะได้ที่ 1 แล้วเป็นตัวแทน สมัยตะกี้ก็มีเด้ ไปเป็นตัวแทนสอบแข่งขัน มีอยู่ คุณครูน่ะ เป็นตัวแทนสอบแข่งขันให้โรงเรียนน่ะ ประมาณเนี้ย ก่อนก็ เวลาไปสอบนี่ ไปสอบแข่งขันก็ซ่างเด้ เฮาขี่จักรยานไปพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ บ่มีรถรับส่งคือสมัยนี้ ปั่นจักรยานไปต่างโรงเรียน พอ จบ ไปเรียนต่อก็ มีปัญหาชีวิตนะไปอยู่กับคนอื่นนะจบป.6 แล้วก็ไปเรียนต่อจนจบม.3 มีไปเป็นคนรับใช้คนนอกเงยแห้ง การเรียนก็ตกลงนะ ปกติเป็นคนที่สอบได้ที่หนึ่งตลอดพอไปเรียนระดับ มัธยมต้นนี่คือได้กลางๆเลย ยิ่งมาย้ายกลับมาอยู่บ้านตอนม.3 เทอม2เนี่ยมาอยู่โรงเรียนนศาสตร์วิทยานะ การเรียนตกมากเลยเพราะว่าสภาพจิตใจสภาพ อะไรต่างๆคือเราปรับตัวไม่ทันนะเพราะว่าเราต้องย้ายกลางคันนะ ย้ายกลางคันเนี่ย คือไม่ ได้เป็นความผิดของเราเลยก็คือพี่ทะเลาะกันแล้วก็ต้อง ย้ายหนีออกจากบ้านนะ <coughs> พี่เขาก็รับผิดชอบไม่ได้ก็เลยกลับมาอยู่บ้านหนึ่งเทอมนะคะพอจบแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพ แห้งจังเลยไปอยู่กรุงเทพ แต่ว่าไปอยู่กรุงเทพเนี่ย ไปทีแรกเนี่ย เนื่องด้วยเป็นคนที่ชอบเรียนหนังสือนะคะไปเทอมแรกนี่ได้ top เลยนะพี่อะไรเงี้ย พี่ชายนี่ดีใจอย่าเลยพี่ชายที่เป็น เขาได้ข่าวว่าน้อง top วิชาฟิสิกส์นะโอ้เป็นคู่คุยอวดคนอยู่เลย คุยอวด อาจารย์คนนู้นคนนี้ ว่าน้องน้องผม top วิชาฟิสิกส์นะน้องผมเก่งอะไรเงี้ย ไอ้ก็อวดเด้ แต่ว่าต่อมามันก็ไม่สามารถที่จะเรียนดีได้นะเพราะสภาพปัญหาชีวิตเยอะมากเลยนะ เราเรียนอยู่กรุงเทพ ถ้าเราอยู่ในครอบครัวที่ พร้อมนะคะก็คงจะไม่มีก็คงจะเรียนเก่งมากอะ เพราะพื้นฐานเรา เป็นคนเรียนเก่งเป็นคนตั้งใจเรียน พอจบม.6 เนี่ย ต้องสู้ชีวิตด้วยตัวเองนะส่งตัวเองเรียน แทบสิ บ่ได้เงินใส่เงิน ใช้เงินทางบ้านก็คือมันไม่พอนะ สมัยก่อนเนี่ยเพื่อนเรียนปริญญาตรีเนี่ยเพื่อนเขาได้เดือนละ3,000นะ ค่าใช้จ่ายมันถึงจะพอนะแต่เราเนี่ยเดือนละ500นะ เดือนละ500สมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวยังชามละ15นะ ค่ารถไปโรงเรียนก็ตกวันละ10-20 บาทละ ค่ารถเมล์นั่งรถเมล์ตั้ง3ตัว แล้วค่ากินอีกค่ายังอีก น้อย ต้องเดือนละ600นะแต่ทางบ้านส่งลูกเยอะมีลูก12คนพ่อกับแม่น่าสงสาร ก็เลยให้ได้แค่เดือนละ500 500นี่ค่ารถเมล์ไปโรงเรียนก็ไม่พอ เราก็ต้องดิ้นรนนะ ดิ้นรนก็หาเครื่องสำอางมาขายให้เพื่อนหาแคตตาล็อกทุกแคตตาล็อกทุกยี่ห้อเลยนะ มันเป็นแม่ค้าตั้งแต่อยู่ เรียนปริญญาตรีปีหนึ่งเลย เพราะมันต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน สมัยตะกี้ก็เป็นคนผู้ให้ผู้ให้ได้แขวก็เซิกๆเด้ ฟันเหยินนะคะเมื่อก่อนเป็นคนฟันเหยินออกมาข้างหน้าเพื่อนจะชอบเพื่อนตอนมัธยมน่ะชอบล้อว่าแก้วหน้าม้านะจะมีปมด้อยมากเลย ก็จะตัวเล็ก อ้าย ไปดีกว่าไป เพื่อนคนไหนที่เขาสวยๆนะ เขาสวยๆเขาก็มีเสี่ยเลี้ยงเนี่ยตอนเรียนปริญญาตรีไอ้เราก็มันไอ้เราไม่ได้ใฝ่ทางนี้แล้วก็เราก็ขี้เหร่ด้วยนะสมัยก่อน ผู้ให้ผู้ให้เด้ถ้าคนเห็นโก้สมัยตะกี้นะก็ผู้ให้แฮงแขวสุดเสือกเด้อ อันนี้คุณครูไปจัดฟันมานะคะไปดัดฟันมาใช้เวลาดัดฟันทั้งหมด น่าจะ5 ปีเลยนะคะเพราะว่า อายุเยอะมันไม่ค่อยเข้า นะคะ ที่เห็นฟันเรียงกันเนี่ยตอนนี้มันเริ่มออกมา เพราะฟันดัดเนี่ยมันต้องใส่รีเทนเนอร์ตลอด ต้องครอบตลอดเลย ก็อยู่ ก็ไปดัดฟันตอนอายุ41 ปี 41เนี่ย40อะไรอะ นั่นแหละ ก็หมอก็ถอนฟันออกเลย5 ซี่เลยที่มันเยินๆนะมันเข้ามันทิ้งเอาทิ้งหมดเลยนะย้ายฟันกรามจากข้างหลังมาข้างหน้าเลยนะคะ หมอเก่งมากเลย พอดัดฟันเสร็จแล้ว หักๆนะเมื่อก่อนเป็นจมูกย่นๆหักๆถ้าฟันมันดันขึ้นไปเนาะฟัน ปากเราแบบ นูนอะฟันเยอะ ทีนี้ มันก็ดันโครงจมูกเราขึ้นไปทำให้จมูกย่นๆจมูกหักยังไงไม่รู้ พอดัดฟันเสร็จแล้วจมูกมันลงเองเลย <laughs> กลายเป็นจมูกโด่งจมูกไม่ทำนะคะไม่ได้ทำจมูก จมูกมัน พอดัดฟันแล้วจมูกมัน ลงมาตรงเองมันก็เลยกลายเป็น จมูก ที่แบบ จมูกโด่งใครๆก็ว่าทำแต่ไม่ได้ทำ แต่พ่อเป็นคนจมูกโด่ง บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาสรุปว่า ถ้าใครอยาก เป็นอะไรถ้าใครอยากเป็นยังไง ถ้าใครอยากรวยขนาดไหนก็ตั้งเป้าหมายตั้งจุดหมาย ว่าจะเอาขนาดไหน ส่วนคุณครูเนี่ยณตอนนี้นะ เอาแค่ได้ใส่หนี้เขาก็พอละเป็นหนี้หลาย อ๋อเคยเห็นแล้วหมองจอดรถตายตายเขาจะบ่ญาติติ ไปเวียนกันนะ ไปเบิ่งกัน กูก็บ่ญาติ ไปจอด จอดตรงที่เองชอบ เพราะว่าเราต้องจอดทั้งวันไง ก็เลยจะจอดตรงที่ปลอดภัยที่สุด ตรงเนี้ยปลอดภัยที่สุด เคย เปิดหน้าต่างรถไว้น่ะ ทั้ง4 บานเลยตอนนั้นน่ะ ทั้งวันเลย ออกมาจากห้าง2 ทุ่ม รถจอดอยู่ผู้เดียว ยังอยู่เฉยอยู่ ว่ามีคนลักไหมขนาดรถออกมาใหม่ๆเนาะ รถใหม่นะเนี่ยรถมือหนึ่งแล้วก็ออกใหม่ด้วยตอนนั้นน่ะ คือขับยังไม่ชินนะ หลงเปิดหน้า เพราะว่าเปิดแอร์ไม่เป็นได้มาที่แรก เอารถมาที่แรกคือแอร์ไม่เป็นก็เลยต่างไง ปรากฏว่าพอลงรถเสร็จแล้วก็ลืมปิด เข้าห้างไปเลย สอง กระจกก็เปิด ทั้งสองทาง ตรงนี้ปลอดภัยที่สุดเลย เพราะมีวัยรุ่นมาเพ่นผ่านไงเลยปลอดภัย เอ้ยขอบคุณสองคนเด้อที่อยู่เป็นโมขับมาจนว่าฮอด บางนี้ นะคะของก็นุกมันนี่ก็สิมี ของน้องมีขนเยอะอีกแล้ววันนี้น่ะ น้องมีขนเยอะ ของ ก้อน บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่ง นั่นดอกว่า เพียงแต่ว่า ในใจ อยากได้ ขอ เป็นไปได้ ในใจ อยากได้ ไปทั่ว ยังเจ้า ฮักเอ้ยหลายน้ำตามืดมน ไป สิว่าสู้ กะสร้างลางเทื่อคิดมา เฮ็ดจังใดดี หนอกับชีวิตเรา ที่พอโดน